Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เอ็มจากช่องหมอยา Packjee นะครับ วันนี้เนี่ยเอ็มก็จะมาทำคลิป reaction นะครับ จะเป็นตัว teaser นะครับเพื่อนๆ teaser ของ2021 ราตรีจีนี่จ๋านะครับ teaser หรือว่าซิงเกิลที่จะปล่อยนี้นะครับ มีแก้ม วิชญาณีเป็นหนึ่งในศิลปินที่จะแสดงใน teaser นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆโดยส่วนตัวของเอ็มแล้วนะครับ ศิลปินนักร้องหญิงหรือว่านักร้องที่เป็นดีว่าของเมืองไทยที่เอ็มชอบที่สุดเลยก็คือแก้ม วิชญาณีนะครับ แล้วก็ได้ติดตามนะครับ IG หรือว่า Instagram ของแก้ม วิชญาณีอยู่แล้วนะครับ เป็นแฟนคลับตัวยงของน้องแก้มนะครับ ก็วันนี้นะครับ ซึ่งเห็นว่าแก้มเนี่ยเขาจะมีการปล่อยตัวซิงเกิลหรือว่าเป็น teaser เป็นผลงานชิ้นโบแดงของปี 2021 นะครับ ก็จะมีการปล่อยในวันนี้นะครับวันที่ 21 ก็เลยเฝ้ารอว่าเอ๊ะคืออะไรนะครับ พอมาดูนะครับก็คือจะเป็นตัววันนี้เขาได้ปล่อยเป็นตัว teaser ออกมานะครับ ซึ่งแก้มเนี่ยก็ได้เป็นนักร้องหนึ่งในนักร้องนะครับที่ได้ไป featuring ในตัวโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆโปรเจกต์จริงๆนะครับ ซึ่งเขาจะมีการ launch โปรเจกต์ออกมาอีกครั้งในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับทุกคนโอ้ยตอนแรกคิดว่าน่าจะได้ดูวันนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็มาทำ reaction เป็นตัวของ teaser ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ตัวโปรเจกต์จริงๆเนี่ยเราค่อยมารับชมกันอีกครั้งนึงนะครับ ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ มาชมพร้อมๆเพื่อนๆเลย เพราะฉะนั้นเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมตัว teaser พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ตามมาเลยตื่นเต้นมากๆเลยครับตัวนี้ White Fox หุยแก้ม นี่คือมิลลิป่ะครับ มีมิลลิด้วยนะครับอุ้ย2021 เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆเฮ้ย คือเปลี่ยนลุคไปเลยอ่ะจำแก้มไม่ได้เลย <laughs> น้ำลายหก โอ้ย ทุกคน อยากดูเต็มๆแล้วว่าใจร้ายทำไมไม่ปล่อยวันนี้ เฮ้ยแล้วเหมือนแบบ เหมือนเอาจริงๆนะเหมือนเป็นพูดอ่ะเป็นซาตานหรือว่าเขาเรียกอะไรไงนะที่อยู่ในตะเกียงแก้วครับ ถอดแบบแล้วมีพลังงานตัวพลังงานวนอยู่รอบๆตัวครับ โอ้เอฟเฟกต์ดีมาก costume จัดเต็มสไตลิสต์เก่งมาก
โอ้ยอยากเห็นแล้วว่าเป็นยังไง
โอ้ย <sighs> อยากดูแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น วันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับทุกคนถ้าไม่ไปไหนอยู่บ้านนะครับ อาจจะกักบางท่านอาจจะถูกกักตัวหรือว่ากักตัวอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าไม่ต้องการที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์โควิดนะครับก็ มาชม MV Project 2021 ราตรีจีนี่จ๋านะครับหรือว่า 2021 ราตรีจีนี่จ๋านะครับพร้อมๆกับเอ็มได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเคาน์ดาวน์นะครับวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับ 5 สาวนะครับดีว่าของเมืองไทยในการ ถ่ายทอดโปรเจกต์นี้ออกมานะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่สุดยอดมากเลยนะครับเป็นโปรเจกต์ที่สุดยอดแห่งปีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าดูจากทีเซอร์แล้วนี่ก็น่าจะรู้อยู่ว่าผลงานเนี่ยมาจัดเต็มแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับอย่าลืมนะครับเจอกันครับทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเอ็มด้วยนะครับกับช่องหมอยา Packjee นะครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอ็มนะครับในการทำคลิปต่อๆไปในโอกาสหน้านะครับในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมาเฮเลเลวกาเฮเลเลวกาจินนี่